REACTION LANEIGE WEEKED with YinWar EP 8ที่หนึ่ง take หนึ่งมาแล้วจ้า EP 8 มาแล้วหลังจากที่ไปถ่ายตู้สติกเกอร์ ลมพัดตึงลมพัดตึงมา
อ๋อ
week นี้ไปไหนก็คือเห็น
วิ่งนี่เห็นถ้าดูจากหัวข้อแล้วเนี่ยถ่าย MV
เออ เอาแล้วหนึ่งก็คือว่า
อะไร
MV วันแววหรือว่าจะเป็นเวอร์ชันไหน
หัวหา
เอาหาอีกแล้วอ่ะไปดูกันเลยจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนหนิงกุ๊กกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะอืมเปิดมารูปเออแพงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขายป่ะครับ
ฮะ
ขายอะไร
ขายดีครับ
เท่าไหร่
หนึ่งพันเจ็ดร้อย
เฮ้ยกูว่า Laneige ลูกค้าเข้า
ทั้งวันทั้งคืนเลยวะเนี่ย
อุ้ยสายตา
ขนาด
มึงมึง
ห้าสิบมล
นี่หมายถึงอะไรนะ
ไม่ได้จะมาซื้อร้านเนี่ยหรอ
ซื้อมาเองไงแต่ว่าอย่าเพิ่งขายรายการก่อนไอ้นี่
ก็ได้
เปิดมาเข้าลูกค้าเลย
ถึงขาย LANEIGE Weekend with YinWar EP นี้
อืม
EP นี้ก็
อยู่ไหนอะภูเก็ตเหรอ
ก็ยังอยู่ที่กรุงเทพเหมือนเดิม
ก็ใช่
เอากรุงเทพ
เพราะว่ามันคือวันเดียวกับ EP ที่แล้ว
ก็ใช่ไงก็แค่เปลี่ยนเสื้อไง
แค่เปลี่ยนเสื้อเอง
แต่เราเปลี่ยนเสื้อสังเกตได้ดีคือกางเกงตัวเดิม
ซึ่งวันนี้ครับเราจะมาถ่าย MV แบบใหม่
ความจริงใจนี้
อืม
ก็คือเพลงยังไม่รู้จะเป็นยังไงแหละ ช้าเร็วหรือว่าเพลงรักหรือเพลงเศร้า
อ่ะ
แต่ไปชม MV กันก่อนได้เลย
ฮะ
ฮะยังไงสิ
ใช่ ซึ่ง
คือ
ยังไง
แน่นอน
เพลงยังไม่
สิยังไม่มา
ว่าเพลงนี้
มา
เออ
ผมไม่ได้ร้องด้วย แต่ก็มาเล่น
คุณไปดู MV ก่อน เพลงค่อยว่ากันมันใส่ได้ทุกเพลงแหละ
เอาแน่
เหรอ ถ่ายไฟดิบไปก่อนเนี้ยเหรอ
ไม่รู้ถ่ายไว้ก่อน
มันมันได้หมดอยู่แล้วเดี๋ยวเราใส่ไว้ทุก mood มันจะเป็นเศร้า happy อะไรเดี๋ยวเราใส่ให้หมดซีรีส์ใครมีแต่เพลงไม่มี MV เอา
อ๋อ เราไปเลือกเอาเลือกใช้เออ
MV เอาภาพเรามาโปะได้มันใช้ได้กับทุกเพลงไป
เออ เลิศเลิศ
เริ่มเลย
มึงได้
เราไปเที่ยว
นี่ทำจริงใช่ไหม
เหรอ
ด้วยกันสองคน คนนี้ขอให้เขาถ่ายรูปให้นะคะ น้องก็บิวบิวบิว
เฮ้ยทำไมไม่ทำไมไม่เป็นตัวเองเลยอะเอาขอขอแบบเป็นตัวเองสมมติไม่มีกล้อง
อันนี้ต้องเดี๋ยวมึงจะถ่ายมึงถ่ายถ่าย
โอเค โอเค
ไอตอนถ่ายไม่ไม่ตรงเนี้ย
สบายใจ
เออ
อันนี้เป็นของใจตอนหลับตาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นซ่อนแอบ
ได้นะ
ร้านตรงข้ามหันมามองหมดเลยเชีย
มึงกูชอบจังหวะตาเอ๋ แล้วตกข้าวผ่านมามองเลย
เฮ้ยเธอ
ฮะ
ตรงนี้โคตรสวยอะถ่ายรูปให้หน่อยดิ
เฮ้ย ได้ดิ
ขอแบบเท่ๆนะ
โอเค
นี่ถ่ายมีจริงปะ
ขวานิดนึง
ใหญ่มาก
ซ้ายนิดหน่อย เอาหน้าขึ้นนิดนึง เอาลงนิดหน่อย
ภาพเดิม
ที่เดิมเลย
เออ
ที่เดิม ที่เดิมเลยเป๊ะ
มึงมึงนี่กล้องเหรอ
มึงมึงเออนั่นดิ นั่นดิ ขนาดนั้นเลยเหรอ
เรามาเซลฟี่กันไหม
ยังไงก่อน มึงมันไม่ได้
แล้วดูมือดูมือ
เรา แขนสั่นเวอร์
โฟกัสแขนซ้าย เฮ้ย ดีนะ
เฮ้ย
แกมันจะเอาไปใช้ได้เหรอไฟเนี้ย
เดี๋ยวมีคนโทรมา
โห
มึง MV ฮาอีกแล้วว่ะ
กูบอกแล้วไงเขาไม่เคยมาแบบ ไม่ตลก
เออทำอะไร แพ้
อะไรอะไร
แพ้ตีก้นเหรอ
ผัดกันเหมือนในคลิปอะที่แบบผัดกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆหันไปเห็นกล้อง
อ๋อเราก็ก้มลงไปไงเออไม่รู้เขาเล่นอะไรกันไม่รู้
เหรอ
เป็นไงล่ะ MV แล้วล่ะ
มึงมัน MV เพลงอะไรวะเนี่ยงง
ว้าว โมโกวาโกดี
ซึมนีดา
ดีดีดีนะ
หาไม่เจอ
ไหนวะไอ้เหี้ย
หาไม่เจอวะ เออ มึงจะบอกคนได้ ตาบอดแล้วเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยกูปวดไงกูปวดกรามอ่ะ
เอ้ ย รถเมล์เหรอ
แรงไปนะ แรงไปนะ อันนี้หันเรื่องปะ
มึงยังมีอะไรวะ
เฮ้ย
อ่ะจังหวะจังหวะ
จังหวะตกหลุมรัก โอ้ยกูเหนื่อย เนี่ยพอมันไม่มีภาพแล้วโอเคนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่เคยผิดหวังเลยอะ
กูอยากรู้ว่าไปใส่เพลงอะไรวะ
โอ้โยโยโย
โอ้ยโมยอต
โอ๊ย
โอ้ย
ปวดกรามอะมึงมึงแล้วเดี๋ยวทำอยู่
เราเจออย่างนี้เหรอ
เฮ้ยเหนื่อยมาก
เฮ้ยแต่คุณเต้นมาทั้งวันเนี่ยหน้าคุณดูไม่เหนื่อยนะ
กูก็เหนื่อย
น่าจะ
อ่ะคุณก็แน่นอนอยู่แล้วที่หน้าผมไม่ยมเพราะผมมีนี่เลย Laneige Water Bank Serum
หน้าผมไม่ยม
เฮ้ยนี่วางไว้อยู่ข้างหลังเราเลยเหรอ
เฮ้ยอยู่ดีๆก็ว่างไว้เลยงง
นี่ตัวนี้เลย เป็นไง ทุกที่ก็มี
เขาวางไว้อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยทุกที่ก็มี
มี
อยู่แล้วผม
เลยเหรอโอ้โหสุด
ก็มี
มาปุ๊บก็คือจะมีขายเลย
ปัง
ตัวนี้นะเป็นสูตรปรับปรุงแบบใหม่นะเพราะว่าเขาเติม Blue HA ไว้ด้วยนะครับ
เออ
ช่วยให้ตัวผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย ซึมได้ล้ำลึกซะยิ่งกว่าเดิมนี่น่ารักไหม
ใครยิ่งกว่าเดิมอุ้ย packaging น่ารักมากเวอร์
โอ้โหนอกจากเซรั่มนะ
อ่าฮะ
อะ
นี่เขายังมีตัวครีมด้วยนะครับเอาไว้ ใช้
packaging Laneige
เออ
คู่กัน แล้ว
ดี
เออ
ต้องบอกว่าดีไซน์เขาเนี่ย สุดล้ำ อ่ะไหนลองเปิดให้ดู
จริง
จริงไม่ต้องเป็นต้องดึงออกไม่ต้อง
ว้าวซ่า
อือหือ
อะไรคือเวลาเราใช้เราแค่บิด
หมุน
อืม
ปั๊มปั๊มปั๊มออกมาใช้
เออเลิศนะ
จบ อันนี้เป็น Water Bank Serum นะครับ ขนาด 50 ml ราคาที่เราคุยกันไว้ตอนแรก
ครับผม หนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทหนึ่งพันเจ็ด
ผมหมายถึงอันนี้
ใช่หมายถึงอันนี้
ขายไหม
อ๋อ
คนเขาตามหากันค่อนประเทศ
เฮ้ยว่าซ่าน
ยังไม่พอนี่ย้อนหลังเรา
อ่ะตัวนี้เป็นตัวโฟม
โฟม
cleansing foam นะครับ
เฮ้ย packaging
อันนี้
อัน
น่ารักม
เป็นตัว
นี้
เออ
าก
โทนเนอร์
เออ
emulsion ครับผม
นี่เป็นแบบ
แล้วถ้าแพ็คแบบสมมติไปเมืองนอกอย่างเงี้ย
แพ็คเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับสำหรับใครที่
เรารู้สึกว่ามันไม่เลอะอะ
จริงจริง
งงนะครับโหเยอะแยะไปหมดเราจะเรียงขั้น
ไม่ไม่ไหล
เออมันไม่ไหล
ตอนให้ดูเลยนะครับ
เออ
ออกมา
ครับผม
เริ่มด้วยหนึ่งเลยครับโฟม
นี่เลยโทนเนอร์ฮะ
เซรั่ม
สีสวยอะ
อืม
แบบ
emulsion แล้วก็ตามด้วย
น่ารักอะ
พอ Laneige ปรับ
ครีมนะครับสีสวยมากเลยอะน่าเอาไปใช้มากทุกคน
packaging ใหม่อะสวยจริง
น่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
มันยังไงนะมันก็ต้องไปเคาน์เตอร์แบรนด์
น่ารักกุบกิบ
Laneige หรอก
แน่น
ครับผม หาซื้อ
เออต้องไปแล้วป้า
อน
ได้ที่เคาน์เตอร์แบรนด์
เออ
Laneige ทุกสาขาเลยครับ แล้วก็ทางไลน์เนี่ย at laneige chat and shop นะครับ
ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้เราเต้นไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ขอให้เขาไปตัดต่อกันแป๊บนึง
รอ process การตัดต่อนิดนึงนะครับระหว่างที่รอเราเข้าไปกินอะไรหวานๆหน่อยแต่อันนี้มันเป็นร้านที่พิเศษมากผมบอกให้
มีจริงใช่ปะ จริงๆไอศครีม
เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นไอศครีมที่
เรียกได้ว่าแปลก
หืม
แปลกมาก
จะไม่เหมือนกันทุกเดือน
โ
ไม่ซ้ำ
อ่า
ว้าว
ห
รสชาติไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
ไอติมโอมากาเสะเหรอ
เอ้ยไม่ใช่
จริง feel แบบ chef's table ก็
อ๋อ
หมุนเวียนกันไป
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาจะเอาอะไรมาให้เราทานกันนะครับ
เอาเชฟเบิลเออก็เท่ดีนะ
เออเออเออ ก็มามาแล้วไม่ซ้ำไงเออ
ไปแล้วไม่เบื่อเออ อยู่แถวไหน
อืม homemade อะเนาะ
อืม
อืมอุ้ยเกี๊ยวกรอบว่ะ เกี๊ยวตักเหรอเกี๊ยวตักเนี่ย
นั่นดิ
เราก็มาพักทานไอศครีมกันหน่อย
ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกว่าความพิเศษของมันเนี่ยก็คือ
ร้านมันดูแบบเป็นจีนๆอะ
ซึ่งคุณงง
อืม
นี่คุณเคยเห็นไหม
ไหมว่า ทำไม
เออ
เราต้อง
งงอยู่
แต่ texture มันน่าจะแบบ
กินกับเกี๊ยว
อ่าเพราะว่าไอ
กรอบๆอะ
มันเป็นรสอะไร
ติมเนี่ยมันเป็นไอ
ฮ
เย็นตาโฟ
ติมรสเย็นตาโฟ
ะ
ที่ร้านเขาไม่ได้ล้อเล่น เขามีตะเกียบไปให้จริงๆเขา
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกว่ามันต้องกินกับตะเกียบ
เลิศ
อ่
นะ
พี่
า
เอามาพูดรสให้ครบก่อน
เก๋ว่ะ
เออ
ดีกว่า อันนี้เป็นรสโรเซ่โฮกาเด้นนะครับ
อ๋
อุ๊ยเอ้
และนี้ก็เป็น
อ
ยเอานี้กูเอานี้หนึ่ง
รสส้มขิงครับ อืม
ซึ่งผมเดาได้ว่าเมื่อคุณที่ดูอยู่อ่ะ
เฮ้ยส้มขิงหน้าตาดีนะ
คุณคงไม่มีทางได้กินหรอก
รู้สึกอยากกินส้มขิง
ใช่ผมเขาทำทำเป็นเดือนต่อเดือนรีวิวดีก
อ๋
โอ้โห
ว่า
อ
ตื่นเต้นว่ะเป็นไงวะมันจะเป็นเย็นตาโฟไหม
มันแปลกใหม่มากอะ
ตัวเองทำไมหน้าอย่างนั้นนะ
คือมันไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่แค่เราแค่อาจจะยังไม่กินนั่งเผ็ดด้วย
มันขิงไง
จริงเหรอ
ลองดู
ไม่มัน
อ๋อเย็นตาโฟอะนะ
ต้มเออเย็นตาโฟ
มันมัน
มันคือเย็นตาโฟ
มันคือเย็นตาโฟสีชมพูที่ราดก๋วยเตี๋ยว
เอาเอาไปเอาไปเวฟแล้วก็เอาบะหมี่ลง
เฮ้ยแต่ว่ามันมันมันกลมกล่อมนะพอกินกับเกี๊ยวแล้วเฮ้ยเอ้ยมันดีมันดี
อืมอืมอืมใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเก๋
แต่ว่าที่สำคัญอะ
เฮ้ยเอออยาก
ว่ะ
มันแอบเผ็ดด้วย
ลองเลยอ่ะ
เออ
อืมกินกับเกี๊ยวดี
แบกใหม่แบกใหม่
ผมจะวางแล้วผมจะไปชิมรสถัดไปละเออโฮกาเด้
เออ
โฮกาเด้นโร
น
อยากกินอะอันเนี้ย
เซ่
สีสวยด้วยแหละดูดิ
อืม
นักชิมดมก่อน
โอ้โห
สักพักเมา
หัวเราะอย่างเงี้ยคือใช่แน่
สำเนาถูกต้อง โอ้โหใช่
เออ
อร่อยอร่อย
อร่อยอะสำเนาถูกต้องเลย
ยินหล่ออ่ะ
แต่แค่แบบมันไม่มีความซ่าอยู่แล้ว แบบเบียร์มันจะซ่าหน่อย อันนี้มันไม่ซ่าละ
อืม
ซึ่งพอผมลองชิมสองรสนี้แล้วอะมันเหมือนจริงมาก
อ่ะ
ดังนั้น
อืม
อืมใช่อืม
กูเริ่มเครียดแล้วว่าต้มขิงอะมันเป็นยังไง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียรสชาติผมจะเปลี่ยนช้อน
มันขิงไง
เพื่อชิมส้มขิง เผ็ดคอแล้ว นี่แค่ดมอะขิงมาเป็นตอนเลย
เฮ้ย ขิงเป็นต่อน
เฮ้ยอันนี้ อันนี้ดี อันนี้ดี
เออเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันต้องแบบ
รู้สึกถึงความชุ่ม
เสียงเปลี่ยนเลย
เสียงเปลี่ยนเลย
แล้วที่สำคัญร้านนี้ไม่งกเครื่องด้วย
งงเวอร์
ไม่
ขิงแบบทั้งสวนอะ
ขิงขิงทั้งส่วน
มันชุ่มคอ
เฮ้ยดีดีอันนี้ดี
เฮ้ยแต่ถ้าเขากินได้คำสอง
ชอบเลย
เออ
คำนี้แสดงว่ามันรอดอยู่
ใช่มันน่าจะ feel แบบ fruity ป่ะ
ระหว่างนี้
เออ
เราก็อยากจะให้หลาย ๆ คนได้มีเหมือนวิกิพีเดียของเธอสองคน
อืม
เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเราฉันจะถามไป เธอสองคนมีสิทธิ์ที่จะตอบใช่กับไม่ใช่และอธิบาย แต่ว่าฉันจะถามแบบสมมติฉันถามเธอกับจะเป็นเรื่องอีกคนนึง เธอต้องเดาให้ถูกด้วย
อืม
โอเคไหม
อ๋อ โอเคฮะ
อันดับแรกนะคะ ญาติของวอ มีคนชื่อเก๋
โห
จริงหรือไม่
ยากอันเนี้ยต้องสนิทกันอยู่แล้ว
ไม่ แน่นอนอยู่แล้วเขามาจากตระกูลชาวอังกฤษได้เคลมอยู่แล้วก็เป็น feel แบบที่เรียกกันวออะไรคือไม่ใช่นะมันต้องแบบวอ
คำอธิบาย war
เพียงแบบมาอยู่ไทยเพื่อให้มันง่ายต่อการออกเสียงอะน้องวอน้องวอแต่จริงๆแล้วชื่อวอ
น้องวอ
คุณเฉลยค่ะ
war ต้องมีตัว R
คุณมีญาติชื่อเก๋ไหมคะ
ผมเฉลยแล้วกันว่า
สักพักมี
อืม
เอาจริงผมก็ไม่รู้ ผมตอบไม่ก่อน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่รู้ไม่มีครับ
เผื่อว่ามีไงแต่ไม่รู้ไง อ่
เออ
คุ
า
อ่า
ณเก่งนะ ต่อไปค่ะ บ้านของคุณหญิงณปัจจุบันมีห้องน้ำสามห้องน้ำใช่หรือไม่คะคุณวอ
อุ้ยเขาน่าจะต้องรู้นะ ขอนับแป๊บ
ผมว่าไม่ใช่ อันนี้ผมผมอ่าตามตามทฤษฎีนะ บ้านเขาน่าจะมีอย่างต่ำสี่ห้องน้ำนะแล้วห้องน้ำมันน่าจะต้องเป็นแยกห้องแต่ละห้องไปเลย ผมคิดว่าน่าจะมีเกินสาม
เกินสามห้องน้ำ
เกินสามห้องน้ำ
เกินสามห้องน้ำคุณหญิง คุณเฉลยค่ะ
นับอยู่
สามห้องน้ำ
ห้า อุ้ย
คุณไม่เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
เป๊ะ
แต่ผมมีสี่ได้เพราะว่าอีกหนึ่งห้องน้ำผมเป็นตู้เย็น
อ่ะก็จริง
ก็เยี่ยวแต่ตู้เย็นดี
เรียบร้อย
คุณตอบผิดค่ะ คุณไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้เขาแล้ว
เย็นๆไปเลยครับ
ต่อไปค่ะ คุณวอ มีน้องสาว ชื่อแวว ใช่หรือไม่
มันไม่ใช่อยู่แล้ว น้องเขาไม่ได้ชื่อแววอยู่แล้ว
น้องก็ชื่ออะไร
ฮะ
น้องก็ชื่ออะไร
อุ้ยอุ้ยมองแล้วนะ
คิดคำอังกฤษอยู่เจอรู้รู้อ่าเป็นแบบนามแฝงที่แบบมาใช้ในไทย
อ๋อโอแฝง
อ่าอ่า
ชื่อแบบน้องพอ แต่จริงๆแล้วมันจะคำว่าแบบน้องพัวเป็นการแบบเทน้ำน้อง
ชาวอังกฤษ
อ้าวเหรอ
น้องพัว
คุณเฉลยค่ะ น้องคุณชื่อแววใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับน้องแวว
อืม
โอ้โหชื่อแววมันก็คือแบบตั้งมาให้แบบทายถูกอยู่แล้วอะ
แล้วแล้วชื่อชื่ออะไรน้องสาวชื่ออะไร
แวว ชื่อพอครับชื่อพอ
อุ้ย
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
พี่สาวชื่อ
ชื่อกันเป็นไงความเชื่อมโยง
การวอพอ
บอกถามว่าเอ๊ะทำไมถึงตั้งชื่อลูกสามคนอย่างเงี้ยก็อยากตั้งก็อยากตั้ง
ไม่เชื่อมกันเลย
ก็ก็ลูก
ไง
ก็อยากตั้ง
กูก็ลูกกูนะแหม
เออลูกกู
ก็ลูกกูทำไมอ่ะ เออเออ
คือหนึ่งมีที่คุณไม่รู้มาก่อนคือ
กูชอบอ่ะ
เขาเล่นระนาดเป็น อันนี้จริงหรือไม่จริงคะ
ไม่จริงครับเขาไม่เคยพูดถึงเลย
จริงปะ เราว่าอาจจะจริงนะ
คือถ้าเกิดคนมันเล่นเป็นอะเวลาไปทำงานหรือไปเจออะไรเงี้ยมันอาจจะแบบมีการออกท่าออกทางแต่มันยังไม่เคยเจอการออกท่าทางของระนาดเลยนะผมว่า
เพราะเขาเล่นดนตรีเยอะอ่ะ
ยิ้มเลยอ่ะกูว่า
เล่นไม่เป็น
กูว่าเล่นเป็น
เล่นเป็น
คุณวอเฉลยค่ะ
นะ
ติ๊ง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 
แค่เราไม่ได้มีระนาดให้เล่นน่ะ
เอาจริงๆเป็น
เฮ้ยเห็นปะ
ใช่ เพราะเล่นเล่นแบบตอนตอนประถมเลยตอนประถมอยู่บ้านมีระนาดเอกเลย
เออ โอ
ก็ดูขุนอิน้อะแล้วอินแล้วก็มีระนาดก็เล่นเพลงขุนอิน ไม่แต่ว่าไม่ได้เก่งแบบ
อืม เล่น
อะ
ขั้นแบบ
เป็นเออเล่นเป็นเออเล่นโน้ต
คือเล่นได้รู้โน้ตเออ
คุณหญิงสนิทกับคุณยายมาก ก็เลยชอบทำเมนูน้ำพริกหนุ่มให้คุณยายกิน จริงหรือไม่คะ
ไม่จริงครับ ยิ่งสนิทอะยิ่งไม่ทำให้ ซื้อเป็นไปได้แต่ทำอะ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนพูดความในใจ
ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่า
คุณหญิงคุณเฉลยค่ะ
จริงๆมันก้ำกึ่งนะอะตอบว่าเคยแล้วกัน เพราะว่าทำอะทำด้วยกันแล้วเขาก็กินแต่ถ้าเกิดแบบความหมายคือหมายถึงว่าตั้งใจทำไปให้กินอะไม่
อ๋อ
อ่าก็อันนั้นไปช่วยทำ
เคย แล้ว
ต่อไปค่ะ คุณหญิงชอบใส่กางเกงในแบบฟรี
กางเกงในแบบฟรีซ
จริงหรือไม่คะ
แบบมีขาอย่างเงี้ยหรอ
ต้องถามว่าคุณไปรู้มาได้ยังไงด้วย
เออ
โอ้ก้ำกึ่งผมว่ามีสองสองแบบเลยอะที่เขาใส่
แล้วรู้ด้วยเหรอ
แล้วคุณไปรู้ได้ไง
อะผมเคยเห็นเหมือนกัน
อ๋อ โอเค
เขาชอบใส่กางเกงในแบบฟรีใช่ไหมคะ
กูเลิกรักแล้วหนึ่ง
เอาไว้เดี๋ยวเดี๋ยวคำถามคือชอบใส่ไหมแต่ถามว่าเคยใส่ไหมอะไรเงี้ย
ชอบหรือไม่ชอบเออ
ผมว่าไม่ชอบหรอกเขาเขาเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดแบบนั้นอะ มันอาจจะทำให้เขาเกิดการเสียดสีจนไประคายเคืองระหว่างง่ามขาของเขาผมว่าไม่ครับ
เป็นการวิเคราะห์จริงจัง
ก็จริงๆคือไม่ชอบ
เออ
ไม่ชอบพูดเลยกล้าพูดเลยว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยซื้อเกงในเองเลยคือยายผมจะชอบซื้อมาให้ยีเมื่อก่อนยีจะซื้อเกงในตลาด แต่ผมเป็นคนที่ใช้ของแล้วแบบ ก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะพังอะแต่ไอ้กางเกงในตลาดถ้าเกิดพอมันย้วยปุ๊บอะมันจะทำให้แบบ mini heart โผล่แล้ว
mini heart ไม่คุณชอบคำว่า mini heart
เรารู้สึกว่าเออ มันมันไม่ค่อยชอบ
อันสุดท้ายเธอชอบเอาตดให้ดมเหรอ
กำตดให้ดูตดละกำแล้วมาอย่างเงี้ยเหรอ
ผมยายก็ทำเคยทำให้ฟังคือคนเราอะคืออย่างตดมันเป็นแก๊สถูกป่ะเวลาเราจะตดเราก็จะเอามือไปลองแล้วพอเราตดปุ๊บลองแล้วไม่แล้วเราก็กำไปมันก็ปิดรูไว้แก๊สมันก็จะ
แล้วมันติดมือ
เหรอ
หมุนอยู่อย่างนี้ แล้วในเวลาอันเร็วอะเราก็แบบปล่อย คือแม่งจะแบบ
มันยังได้ใช่ป่าวะ
ตูมแล้วมันก็จะขมคอนิดนึง
อะอะรีวิวจากผู้ใช้จริง
มันเอาไว้แบบเป็นอาวุธเอาไว้แกล้งคนสนิทแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคนออกขี้เขินนิดนึงถ้าเกิดเกี่ยวอะไรที่มันสกปรกหรืออะไรเขาจะแบบไปจัดการตัวเองผมผม
ก็คือ
อ๋อเป็นคน
ผมเลยผม
เป็นการดมเอง
สะอาด
ผมเลยเดาว่าอะไรแบบเนี้ยไม่น่าจะทำใส่คนอื่น
ดมเองล่าสุด
อะวันนี้เราก็ต้องลาตรงนี้แล้วกัน ก็ขอบคุณสถานที่นะครับ
เขาสนิทกันเหรอเนี่ย
ไอติมไอศครีมจริง
จริงๆ
ๆ นะครับ
ครับผม
ก็ก็จริง ๆ แหละ
ก็จริงใช่
ก็จริงๆก็คือ
ครับ
ก็สำหรับ week หน้าเราจะไปทำ LaneiggeWeekendwithYinWar ที่ไหนก็อยากให้ติดตามนะครับ
ส้มขิงจริงๆเย็นตาโฟจริงๆ เออ
และที่สำคัญสุดๆเลยต้องขอขอบคุณ Laneige ด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ต้องการแบบบำรุงผิวหน้าใด ๆ ที่แบบเราได้แนะนำไปก็ไปที่เคาน์เตอร์แบรนด์ Laneige เลยนะครับผมว่าหรือที่หรือที่ไหนนะ
ใช่ครับ อ่าไลน์นะครับ at laneige chat and shop ครับผม ก็ไปสั่งซื้อกันได้
สรุปเท่าไหร่อะ
พันเจ็ด
พันเจ็ดทั้งวันทั้งคืนด้วยน่าสนใจ
ครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ไป ให้ทุกคนได้ดูครับ
โอ้ยหวังว่าเราจะได้แจกไอ้นี่ไปแล้วนะ เมื่อสัปดาห์แบบ
อ่า
ก่อนนะไอ้ตัว
ผม
โพลารอยด์
ซีรีส์อ่ะ
คนละร้อยใช่ปะเออ
ในรูปใช่ไหม
เออ แสน sub แล้วนะไปแล้ววันนี้ลาไปก่อนแล้ว
เออ
บ๊ายบาย
ไป
เอ้ยเอ้ยไปไปดู MV กันเออ
ไปดู MV เออเรามีปิดท้ายคนตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ
วิวิ นี่ทำจริงๆใช่ปะ
แต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าเป็นเพลงอะไร แล้วก็
มีแต่ MV ยังไม่มีเพลง
มีแต่ MV เปล่าๆแต่ว่าเขาเขาน่าจะตัดเสร็จแล้วแหละ
ฮะ
น่าน่า
ตัดเสร็จ
เอา
จะเหมาะ
เร็วขนาดนั้นเลยเห
เออ
น่าจะ
รอ
ตัดเสร็จแล้ว
เข้ากันที่สุด
เอาเอาเอาเพลงมาใส่ทีหลังเนี่ยเหรอ
งั้นไปดูเลยไหม
ไปดูกันเลยครับ
อ่ะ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 
ไป
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า
เออ
ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันเออ
โอ้ โห
ก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
เออ
ตอนเธอมีใครรุมรอบกายก่อนจะเดินออกไปเธอมองมาคงไม่เจอ
มีใครลุมรอบกาย เธอมาคงไม่เจอ เธอไม่เจอ เออไม่เจอจริง
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ เธอก็ยังมีฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นั้นแค่นั้น
โอ๊ ย เอ้ยคิมิโนโตะ
ดีนะไม่เอาฉากอีที่แบบตีกันมา
เออฉากสีกัน
แล้วไอ้ถ่ายอีถ่ายเซลฟี่อ่ะ
ฉากเดลฟี่เออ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 ไม่มีเลยไม่เห็นใครเลยเว้ย
ดีนะที่ไม่เอามามึงมันเบลอมาก
เห็นแต่ปากโอ้เนี่ยเห็นปะ
โอ้ยตลกอ่ะ บอกแล้วไม่ใช่มีแบบสวยงามหรอก MV ฮาเออ
จริง มึงเปิดมาคือฮาเลย กูขับตรงนั้นสุดแล้ว ตาบอดอะคือหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
อันนี้คือตาบอกจริงๆนะเออ
เออ แล้วแบบเหมือนนัดกันมา โอ๊ยตาย อ่ะ ประมาณนี้สำหรับ Laneige เดี๋ยวไปเจอกัน EP หน้านะจ๊ะ ใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งนะจ๊ะ
อย่าลืมมาติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย